สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะจะมาแนะนำสินค้าของแบรนด์นางงามนะคะ ที่ตัวเองนะคะเป็นตัวแทนขายอยู่ในแบรนด์นางงามนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของแบรนด์นางงามด้วยนะคะ ก็คือสินค้าของแบรนด์นางงามนะคะ ตอนนี้คือมีเยอะมากๆ มีหลายตัวมากๆนะคะ แต่สินค้าที่ใช้กับผิวพรรณที่ตอนนี้ที่มีอยู่นะคะ คือเริ่มตั้งแต่เซรั่มรักแร้นางงามเลย ตัวนี้เป็นสินค้าตัวแรกของแบรนด์นางงามนะคะ อันนี้ใช้สำหรับรักแร้นะคะ ถ้าเป็นคุณผู้ชายอาจจะไม่เท่าไหร่ แต่ถ้าคุณผู้หญิงนะคะ เราจะรู้กันดีว่ารักแร้เราอะมีปัญหามาก เป็นผู้หญิงก็จะค่อนข้างรับไม่ได้กับตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเซรั่มรักแร้นางงามตัวนี้นะคะ จะช่วยลดรอยดำต่างๆนะคะ ของรักแร้เรา รอยดำที่อาจจะเกิดจากการเสียดสีจากการทาโรลออน จากคราบไคลต่างๆนะคะ ตัวนี้ช่วยได้นะคะ แล้วก็ช่วยลดตุ่มหนังไก่ทำให้ผิวรักแร้ของเรานะคะ เรียบเนียนขึ้นนะคะ ตัวที่ 2 ของผลิตภัณฑ์แบรนด์นางงามค่ะ ใช้จริงนะคะ เป็นคนใช้จริงแล้วก็ใช้ต่อเนื่องมาเกิน 2 ปีแล้วนะคะ ตัวนี้ค่ะเฟสเซรั่มนางงามนะคะ ตัวนี้เป็นสินค้าที่เป็นส่วนประกอบที่นำเข้าจากต่างประเทศทั้งหมด 6 ประเทศนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นตัวที่ช่วยทำให้ผิวเราตึงกระชับนะคะ ตัวนี้และหน้าสว่างกระจ่างใสด้วยค่ะ บรรจุอยู่ในหลอดสุญญากาศเป็นหลอดปั๊มอย่างนี้นะคะ ต่อไปนะคะ ตัวที่ 3 ก็คือนี่เลยค่ะ Next Serum นางงาม ตัวนี้ใช้สำหรับคนที่มีปัญหาผิวคอที่แบบพออายุเยอะๆคอเราจะเริ่มเหี่ยวนะคะ ตัวนี้ใช้บำรุงผิวลำคอของเรานะคะ ทาลดถุงใต้คางด้วยค่ะ ที่สำคัญตัวนี้พิเศษมากๆ ทาลดถุงใต้ตาได้ รอยตีนกานะคะ จะทำให้ตื้นขึ้นได้นะคะ รอยย่นหน้าผากต่างๆ จะทำให้เขาเส้นเล็กลงนะคะ และที่สำคัญก็คือสามารถทาลิปแก้มเราได้ แก้มเราอะพออายุเยอะมันก็จะย้อยนะคะ ตรงนี้สามารถทาลิปแก้มเราได้นะคะ ดีมาก แล้วก็อีกตัวหนึ่งนี่เลย เซรั่มกันแดดนางงาม ตัวนี้นะคะ SPF 50 บวกนะคะ แล้วก็ PA 4 บวกนะคะ ตัวนี้เป็นสูตรน้ำค่ะ เป็นสูตรน้ำที่ไม่ทำให้หน้ามันนะคะ ปกติถ้ากันแดดโดยทั่วไปถ้าเป็นสูตรทั่วๆไปนะคะ ไม่ใช่สูตรน้ำทาแล้วหน้ามันจะมันเยิ้มมาก แต่ตัวนี้หน้าไม่มันเยิ้มเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะมี zinc PCA นะคะที่ช่วยป้องกันการอุดตันของผิวทำให้เกิดสิวนะคะ ตัวนี้จะไม่ทำให้เกิดสิวนะคะ อีกตัวหนึ่งที่จะชอบมากๆเลยเป็นสินค้าใหม่ของแบรนด์นางงามนะคะ นี่เลย นี่เลยค่ะ Face Mask นะคะ Face Mask หรือมาร์กหน้านางงามนั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะ 1 กล่องมี 3 ซองนะคะ มาจะเป็นแบบนี้ อันนี้คือช่วย boost ผิวแบบดีมาก ช่วงไหนที่อดนอนเยอะๆทำงานเยอะๆ หรือว่าเราทำงานแบบไปเผชิญแสงแดดอะไรต่างๆ พวกนี้ค่ะ แสงแดดลมฝุ่นต่างๆ เวลาเราทำงานถ้าออกนอกสถานที่นะคะ เหมือนแม่ค้านี่ทำงาน outdoor มากนะคะ ตัวนี้นะคะมาร์กเลยค่ะ มาร์กกลางคืนนะคะ ก่อนนอนนะคะ ตัวนี้มาร์กแล้วเช้าขึ้นมาดูความแตกต่างได้เลยค่ะนะคะ นี่เลยตัวนี้นะคะ ถ้าสนใจสินค้าของแบรนด์นางงามทักมานะคะ เรามีสินค้าหลายตัวมากนะคะ รวมทั้งน้ำพริกปลาสลิดแสนอร่อยก็มีนะคะ อีกทั้งน้ำหอมมิสแกนค่ะนะคะ ตัวนี้เป็นสินค้าใหม่สำหรับคนที่ชอบความหอมนะคะ ก็สนใจก็ทักถามแม่ค้าได้เลยนะจ๊ะ